สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มีกาแฟ มาแนะนำนะคะ เป็นกาแฟตัวหนึ่งเป็นกาแฟยี่ห้อ Infinity ดิฉันเป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดขายของ บางทีขายของทุกวันทุกวันร่างกายอ่อนเพลีย ร่างกายอ่อนเพลียแบบเหมือนเวียนหัว แล้วก็แบบ ไม่ค่อยดีค่ะ แล้วก็มีเพื่อนคนรู้จักแนะนำกาแฟตัวเนี้ยค่ะ Infinity ตัวเนี้ยค่ะ มาให้ตัวดิฉันน่ะลองดื่มดูลองทานดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง พอดิฉันมาลองชิมดูกาแฟตัวนี้ คือเวลาขายของมันทำให้ฉัน รู้สึกแบบ มันกระปรี้กระเปร่าขึ้นแล้วก็ แบบ มันไม่ค่อยง่วงนอนแล้วก็ กาแฟตัวนี้ดีด้วยนะคะ ช่วยระบบขับถ่ายด้วย เวลาตอนเช้าเนี่ยรู้สึกแบบ ขับถ่ายดีขึ้น เพราะว่ากาแฟตัวนี้ช่วยให้เราระบบขับถ่าย ด้วย แล้วก็อยากให้เพื่อนๆมา ลองเปิดใจทานกาแฟตัวนี้ดูนะคะว่ากาแฟตัวนี้เป็นยังไงบ้างว่าดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่าเพิ่งเชื่อดิฉันนะคะ ว่ากาแฟตัวนี้ดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยอยากให้เพื่อนๆมาลองทานดู ว่าดีหรือไม่ดีเพื่อนๆลองทานดูนะคะ